ยังไงบ้างครับเดินแฟชั่นโชว์วันนี้สนุกไหม
ครับผมก็สนุกมากๆครับแล้วก็ขอบคุณอ่าอ่าผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วกันครับที่ให้โอกาสพวกเรา Proxie แล้วก็โอกาสอองรีกับวิกเตอร์ได้มาร่วมงานอ่า บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ปีนี้ด้วย
สนุกไหมครับ
สนุกสนุกมากๆผมแบบส่วนตัวชอบเดินแบบอยู่แล้วครับก็เลยแบบแบบนั่นแหละเอ่อต้องแบบขอบคุณทุกแบบโอกาสที่แบบให้ผมเดินแบบผมชอบมาก
สนุกไหม อ่า
อย่างโชว์วันนี้เขาบีบเราแบบไหนต้องเดิน feel ไหนอะไรยังไงบ้าง
อ่า
โชว์นี้เอ่อเอ่อป้าตือ brief ว่าตาม feel เลยตามสไตล์เลยครับ
ตามสไตล์เราครับ
ผมก็เลยแบบเออชิลๆแบบเพราะเพลงมันมันด้วยครับ
อ่า
ก็เลยแบบก็เลยแบบตามเพลง
อ่ะอย่างนี้เหรอคะ
ครับก็คล้ายๆวิกเตอร์ครับป้าตือเขาก็ก่อนเราจะเดินจริงเขาก็บอกว่าเออเดินตามสไตล์ตัวเองเลยครับผมแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สนุกดีครับผม
อืมเหมือนพวกเรานี่จะมา run วงการแฟชั่นเพราะว่าเดินมาหลายโชว์มาก
เออเดินทุกวัน
ครับ
สนใจด้านนี้แบบเป็นพิเศษ
ก็สนใจครับ
<laughs> ก็ถ้าสมมติมีโอกาสเข้ามาพวกเราก็ยินดีที่จะรับเสมอครับ
ให้น้องฟังถ้ามีโอกาสก็คือเดี๋ยวได้เขาเรียกอะไรนะได้เห็นอีกแน่นอนงานเดินแบบใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
อ่าเรื่อง
จริงๆเราจองแบบว่า บี เอฟ ทุกปีเลยหรือเปล่าคะจองมาเดินทุกปีหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆก็คือมาทุกปีตลอดอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ เออไม่ได้จองครับแต่ถ้าปีหน้าเราเราสะดวกที่จะมาอีกได้ครับใช่ครับเราว่างครับผม
ครับจ้างได้ครับ
จ้างได้ครับ
อยากแบบว่าแบบในลุคที่โตขึ้นกว่านี้ไหมอะไรอย่างนี้เออเราสองคน
ก็ก็น่าสนใจครับที่จะแบบเรียกอะไร explore ลุคใหม่ๆครับผมก็เราก็จะไม่ปิดกั้นตัวเองแน่นอนอยู่แล้วครับใช่ครับก็น่าหนุกครับ
ก็ถือเป็นงานท้าทายอีกงานหนึ่งเนาะงานที่ท้าทายอีกงานหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวเรา part part งานเรา
เข้า
งานส่วนตัว
งานเราหน่อยเป็นไงบ้างคะ
ครับผม
คอนเสิร์ตตอนนี้เต็มตัวไปถึงไหนแล้วคะ
คอนเสิร์ต เอ่อตอนนี้ก็เอ่อฝึกซ้อมไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
แล้วก็เอ่อมีเอ้ย
อ่ะ
มี
อ่ามีอะไรที่จะ
อ่ะอ่ะ
แล้วก็
spoil บ้างสิ
ก็มีเต้นมีร้อง
ขอบคุณค่ะ <laughs> มี
ครับผม
guest ไหมมี guest ไหม
เอ่อเรื่อง guest เอ่ออาจจะเร็วไปที่จะ spoil
ที่จะ spoil แต่ว่าเอามีพร้อม spoil นะ
เอ้ยผมไม่ spoil แล้วครับผมเอาเป็นว่าคอนเสิร์ตเราเอ่อตื่นเต้นแน่นอนครับแล้วก็เอ่อมีอะไรแปลกใหม่ให้ทุกคนได้รอชมแน่นอนตอนนี้ที่จริงก็ยังเอ่อมีที่นั่งเหลือพอสำหรับอ่าให้ทุกคนได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเข้าไปกดกันอยู่ครับผม
ด้วยความที่พอเป็น Impact อะมันแบบสเกลใหญ่มากอะไรเงี้ยค่ะกดดันอะไรบ้าง
โอ้ก็อย่างแรกเลยคือสถานที่มันใหญ่ขึ้นจากปีที่แล้วมากๆครับผมพวกเราก็อ่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเราก็พัฒนาตัวเองตลอดครับผมปีนี้พอเราได้อยู่ในที่ที่มันใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยครับพวกเราก็จะใส่เต็มมากกว่าเดิมแล้วก็ทำโชว์ให้มันดีมากกว่าเดิมทุกอย่างมันจะอ่าเป๊ะมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็หวังว่าทุกคนจะที่ได้ไปรอบนี้แล้วกันครับว่าพวกเราตามเต็มที่ <coughs> ทำเต็มที่แน่นอนครับใช่ครับรอดูได้เลยครับ
เธอล่ะมีอะไรแปลกใหม่ที่อยากให้แฟนๆรอชมบ้างคะ
แปลกใหม่เรามีสไปซ์ให้ทุกโชว์อยู่แล้วครับเราก็เตรียมสไปซ์ให้ทุกโชว์อยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเรื่องอะไรรู้สึกว่ารอบนี้ ผมรู้สึกว่า ผมอยากจะ express มากขึ้นครับใช่อยู่บนเวทีอยากจะ express มากขึ้นอาจจะแบบเฮ้ยทำอะไรใหม่ๆครับผม
แต่จริงๆแล้วเราอ่ะก็คือ PROXIE อ่ะก็คือขึ้นเป็น guest หลายเวทีใหญ่ๆมากเลยอะไรเงี้ย เราเป็นยังไงบ้างถือว่าได้ฝึกซ้อมอะไรยังไงบ้าง
อืมครับก็ การที่เป็นแบบ guest ให้เอ่อพี่ๆศิลปินที่เหมือนเรื่องอะไรเอ่อชวนเราไปก็รู้สึกว่าได้เปิดประสบการณ์มากๆครับเหมือน เหมือนได้แบบ ได้ได้ไปลองหลายเวทีครับแล้วมันได้แบบมันได้ฝึก ในตัวครับ
ฝากแล้วกัน
เอาฝากนะคะให้แบบแฟนๆแล้วก็บัตรยังมีอยู่อีกให้รีบหน่อย
ฝากคอนเสิร์ตเราครับ ยังซื้อทันยังซื้อทัน
ครับก็เอ่อฝากพวกเรา Proxie ด้วยครับ ตอนนี้พวกเรามีคอนเสิร์ต The Final Fantasy นะครับผมสามารถกดบัตรได้ที่ All Ticket นะครับผมตอนนี้ยังเหลือบัตรพอสำหรับทุกคนอยู่นะครับผมแล้วก็งานวันจริงเนี่ยก็คือ สิบหก พฤศจิกายนนะครับผมใช่ครับก็ฝากด้วยครับผม
ผมต่อนะครับ เจอกันครับเจอกันครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
ขอบ